เมื่อก่อนนี่หน้าตาดูไม่ได้เลยดำหมองคล้ำจนลูกซื้อเซรั่มตัวนี้มาให้ใช้เซรั่มเกลือหิมาลายันใช้จะหมดเลยเนี่ยกระปุกเนี่ย ปกติก็ไม่ใช่คนทาครีมนะเนี่ยมันไม่เหนียวเนอะนะเลยเนี่ยเห็นไหม ใช้แล้วหน้าเด้ง สวยผิวพรรณก็ดีขึ้นเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมหน้าเด้งเลยไหมเนี่ยอันเนี้ยใช้จะหมดแล้วเนี่ยขวดแรกเนี่ยใช้จะหมดแล้ว บอกลูกลูกก็เลยซื้อมาให้อีกขวดที่สองเนี่ยขวดที่สองขอเชิญพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายที่อยากหน้าอ่อนหน้าใสหน้าเด็กลองมาใช้ตามผมดูรับรองว่าหน้าอ่อนก็ไหวเนี่ยลองมาดูหน้าผมได้เลยอายุห้าสิบเจ็ดแล้วเนี่ยลองอยากได้หน้าอ่อนหน้าใสแบบนี้ก็มาลองซื้อหามาใช้ดู ถ้าสนใจไปหาซื้อได้ที่วัดสันถ้าไม่สะดวกไปซื้อที่ร้านก็สั่งออนไลน์ได้